นี่ครับ Tingtour แวนมวยไทยครับ
อันนี้เป็นผลไม้นะ
ผลไม้เหรอ
ผลไม้
ที่ว่าปั่นที่เคยที่ปั่นเอาไปกินคล้ายๆแอปเปิ้ลนะ
น้ำ ใช่ใช่
น้ำอะไรนะ
น้ำเสาวรส
น้ำเสาวรส
อ่าเนี่ยลูกเสาวรส
อ่าเสาวรสมันถ้าดูเพิ่นๆก็เหมือนฝรั่งเหมือนกันนะ
อืมต้นนี้มันมีสองพันนะ
สองพันต้นอ่ะ
ไม่ไม่สองพันสองพันคือสองสายพันธุ์
อ๋อ
อันนี้
ลูกเสาวรส
อันนี้เสาวรส
อันนี้เรียกอะไรนะ
ลูกเสาวรส
อันนี้กระท้อน
ขอนแก่นมีไหม
ที่ทำน้ำเสาวรสเหรอครับ
น้ำเสาวรสออกเปรี้ยวๆ
คล้ายๆพวกน้ำปั่นผลไม้ไงเสาวรส
สีเหลืองๆอ่ะพี่บ้าน
เออ
สีเหลืองๆอ่ะ
สีเหลืองๆออกเปรี้ยวๆนะ
น้ำเสาวรส
กินได้ปะ
สวัสดีครับพี่ลอกพี่ลอกถามว่าไอ้อูบอกพี่มาศกับพี่ศรีสองคนต่อยกับข้าป่ะคุณจะเล่าเชิญยิ้ม
ไอ้ลอกมึงจะสู้วีสีอ่ะ
มันท้าเราด้วยนะ
ท้าสองคนเลย
เออ
ท้าสองคนเลย
บอลลูนหัวใจหลุด
อัดไว้นะ
ไอ้ลอกมึงไม่ต้องเจอพี่มาศพี่สีหรอก มึงเจอไอ้ออสก่อน
ตังใครตกตังใครตก
ไม่มีอะไม่เคย
ไม่มีไม่เคยพกตังค์ครับผม
เออบ่แมนบ่แมนบ่แมน
สีเพราะในตัวมีร้อยเดียวแหละ
ดูเลขดูเลขเนี่ยดูเลข
ให้แม่ให้แม่
ไว้ลอกมึงไปต่อยแกมึงชนะไอ้ออสก่อนแล้วก็มาเจอสามารถ
เจอตังเจอตังร้อยหนึ่งเลขท้ายเจ็ดสี่ศูนย์
เจ็ดสี่
ไม่มีไม่รู้เป็นของใครด้วย เราไม่ก็ไม่เอาเอาแม่แม่เก็บไว้
แม่เก็บไว้
อันนี้เจ้าของสวนนะมีทั้งสวนทุเรียนสวนลำไย
ยูทูบอีแม่พอ
โอ้ยยูทูบแม่นี่ลูกสาวนี่แพงคุณเรียนไม่ได้สามารถพวกเราเคยผ่านมาก่อนตรงนี้ใช่ไหม
หาเรื่องไอ้บาส
ฉายานักมวยหลังบ้านรู้จักป่ะรถคนไม่เห็นมันยังมีผลไม้อีกอย่างหนึ่งท่านจะต้องตื่นเต้นมาก
อะไร
ทุกคนก็ต้องเฮ้ยที่นี่มีเหรอวะพะเยามีเหรอวะผลไม้แบบนี้
เออ
นี่แม่แม่นี่
น้อยหนา
กินได้เลยกินได้เลยกินได้เลยพี่
มันทำน้ำ
กินได้เลย
น้ำสับปะรดออกเปรี้ยว
เนี่ยกินได้เลยสดๆพี่
ที่บ้าน
นี่ไงเนี่ย
นั่นนั่นถามลูก
เนี่ย
ภาษาอีสาน
เนี่ย
เออ
มันแน่
ๆโอ้ยนี่รู้
นี่
พี่สาเอ้ยพี่สีอันนี้อีสานเขาเรียก
บักเขียบ
อ่า
ภาษาไทย
พี่รู้
ภาษาไทย
น้อยหนา
ฝรั่งเศส
บักเขียบเอ่อซิดาเอ่อเอ่อลองกอง
พี่บาสครับพี่ก็เล่าเชิญยิ้มถามว่าเมื่อไหร่อยากดูรอดูพี่บาสกับพี่เป็ดเจริญทองต่อยกันเมื่อไหร่
รอใช่ไหมไม่ต้องถามฝั่งผมฝั่งผมเนี่ยพร้อมยี่สิบสี่ชั่วโมง
ต้องไปถามฝั่งเจริญทอง
ต้อง ไปถามฝั่งเจริญทองไม่ได้โม้
พี่บาสพร้อมเสมอ
บอกแล้วฮะ
อันนี้สดๆเลยเพิ่งปอกอ่ะเพิ่งปอกกินได้เลยพี่สด
ไม่เป็นนะเดี๋ยว
ใส่ปากอย่างเดียวไอ้ไอ้ข้างนอกกัดข้างนอกก่อน
ลองลองชิมดูเปรี้ยว
ลองดู
กินยังไงแม่
สดๆกินเลย
ในมันเดียวแมวชอบ
เอาลิ้นดุนเลยเอออืม
แต่มันหอม
ๆไม่นิดเปรี้ยวเยอะ
ไปเยอะ
ใส่น้ำตาลนะ
ช้อน
น้ำตาล
น้ำตาลใส่เกียร์ป่น
เปรี้ยวอมหวาน
เออเปรี้
เปรี้ยวหวาน
เอาให้แต่แต่พี่กินไปคำเลยก็เปรี้ยว
พี่มันเอาช้อนไหมพี่
นู่นน่ะมา
เอาให้ชิม
ช้อนไหม
ที่รักดูข้างหลังน่ะ
โกยโอ้โหเก็บมาสดๆเลย
สดๆจากโอ้โหโอ้โหนี่ครับใหญ่นี่หักกิ่งมาเลยครับหักกิ่งมาเลย
หักกิ่งมา
ใหญ่จากจังหวัดพะเยาจังหวัดพะเยาครับ
ครับ สดๆเลยครับ อย่าแบ่งกันครับ
คนละกี่ลูกนับกันไว้เลยนะ
ไม่ใช่ผมก็อันนี้ให้พี่ฉีไป
โอ้แรกอะมาเราไปขายกินเทพเลย
ไป ไปปักกิ่ง
ไปปักกิ่ง
ไปจีนนะ
ไป
จีนไปจีนปัก
ไปจีน
ไปมึงเลิกจากมวยไปไปเป็นสสซะ
พี่ฉีไปจีนนะครับ
ไปปักกิ่ง
แค่ไปเซี่ยงไฮ้ก็ตายเลยไปปักกิ่งโธ่
บ้าน
ภูมิปัญญาชาวบ้าน
อันนี้ภูมิปัญญาชาวบ้านอยู่เนี่ย
พี่ฉี นี่คืออะไรมาดูดิ
ของกระท้อน
ภูมิปัญญาชาวบ้าน
จบไลฟ์แค่นี้นะครับ
บ้านผมเรียกห่อ
อ่าจบแล้ว
พอแล้ว
ไม่ใช่ อันนี้เอาไว้คนไหนพูดไม่ดีอ่ะปากไม่ดีเขาก็
ครับสอทอยันคือกระท้อนนะครับ
ไม่ใช่ตะกร้อ
พันหลังสวนพันยุทธภูมิ
กระท้อนห่อไง
ตัวอยู่บ้านชื่ออะไรนะ
ไอ้ไหว
อ๋อ
ไอ้ไผ่
ไอ้ไผ่ไผ่ไผ่
มะลิ
สวัสดีค่ะ
เอาเอาเอาลูกใหญ่ๆเอาลูกใหญ่
พี่พี่พี่มาทำยังไงอันเนี้ย
โอ้ย
โอ้ยสอทอสอทอแน่นอนจริงไว้สอทอยัน
ได้ค่ะไปก็เอามาอยู่
นะ สอทอยันครับแน่นอนจริงครับสอทอยัน
ไม่อันนี้เขาเอาไว้ใส่ถุงใช่ไหม
ใส่เขาที่ใส่
โมมาตัดเดี๋ยวจะถามให้ว่าพี่โมพี่รักเลิกโมยัง
โอ้เนี่ยในไร่
เบิ้ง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 พูดล่ะ
นะครับหลังสวนพันยุทธภูมิครับ
อันนี้
เหรียญทองโอลิมปิกนะคะ
ก็ทำได้
เออนั่นแหละ
เฮ้ยมึงเอาลูกนี้
กับขุนเข่าไร้น้ำใจเลย นี่ขุนเข่าไร้น้ำใจเลย
ใหญ่เลยหล่น แตกเลย
ไม่ต้องกินกันแล้ว นี่ฝีมือสมรักโอ้ดู โอ้ลูกนี้มันเสียนี่หว่าน้ำมันเข้า
ง่ายง่ายสดๆเลย
กินเลยบ่
อืมออกเปรี้ยวๆหวาน
สดๆเลยอร่อยไหม
ๆมึงไม่มึงเอากระท้อนมึงไม่กิน มากัดมือกู
นี่ครับหลังสวนพันยุทธภูมิ
อันนี้มันยังไม่ แน่หวานแน่ มันออกเปรี้ยว
เออนี่มัน
มันออกปุย
นี่มันยังมาชุบเดียวเราต้องไปเด็ดหนักมันมาชุบ
มันมาซุก
นี่
โอ้
นี่ยังมาชุบเดียว
มันไม่ยังไม่ลุก
เอามือ
สุกยังเนี่ยสุก
บอกสุก
ล้ำแต่ ล้ำแต่แต่
อร่อยอร่อย
หวานเนี้ย
เอาไปตำเอาไปตำตำใส่
ยำกระท้อน
หวานเนี่ยอ่ะแบ่งให้พี่
น้ำตาลปี๊บ
ตำใส่ปลาร้า
ให้พี่สีหน่อยดิ
เดี๋ยวกินแล้วเนี่ย กินลูกมาแล้วอิ่มกินลูกมา กินลูกมา
อะไรกันนะอันนี้ว่ามัน
นี่อร่อย
เนื้อมันแสบเออเนื้อมัน
เออเสียบเดี๋ยวนี้เสียบ
อืม
นี่พี่มา
มุงเทพพอดี
วิธี
มาที่บ้านเดี๋ยวของน้องหมดต้นนะ
อ่ะมาดู
แกงง่วง
ภูมิปัญญาวิธีห่อกระท้อนแม่
ไม่ต้องปีน
ไม่ต้องปีน
ไม่ต้องปีนดูดูดูที่ภูมิปัญญาของแม่ แม่คิดค้นมากี่ปีไปจดไปจดลิขสิทธิ์ไว้นะแม่
คนจีนเหรอเนี่ยคนจีนคนจีนมาเอาเมียน่ะยังเหนือนี่ระบบเนี่ย
อ๋อนี่เอาจำมาจากคนจีน
อ๋อคนจีนอ๋อ
คนจีน
คนเหนือ
วิธีห่อครับนี่
อ่าเขาสอนวิธีห่อหน่อย
จีนแก่นะ
อ๋อไม่เสือกว่าจะเดินความเป็น
บ่อยมันตก
ไม่ต้องปีน
ดึงเชือกเหรอคะ
ดึงเชือกเชือกกระตุกเชือก
เอามันโล่งใส่
มันก็จะห่อเอง
งงงงตลกงงง
ไม่ได้
เอาลูกมันจะใส่มันนะฮะ
ลูกมันไม่ได้ลงมาเอาถุงไปห่อ
อ๋อเอาถุงไปห่อ
แม่จะจะนี่นี่เอา
อ๋อ
ลองนี่ลองนี่จะจะแม่
บอกว่าหันว่ามันลูกมันนะเอาลูกไป
นี่นี่นี่จะจะนี่
อันนี้มันเป็นปัญญาชาวบ้านนะ
ผมนึกว่าไปเอาลูกลงมานะเมื่อกี้เนี่ย ผมมอง
ภูมิปัญญาชาวบ้านซึ่งคนจีนเนี่ยมาอยู่มาอยู่ที่นี่แล้วก็เป็นผู้เผยแพร่นะครับนี่นะครับไม่ต้องเรางงเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกทีทำสดๆเลยนะครับให้แม่ทำสดๆเอาลูกนี้เลยจะเห็นกันชัดๆใช่ใช่
ใกล้ๆเนี่ยเออ มาจะถ่ายรูปมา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 
เชิญครับเชิญครับ
มามามา
เดี๋ยวเดี๋ยวดูแม่ก่อนดูแม่ก่อนแม่กำลังทำนี่เนี่ย
เดี๋ยวให้น้องมอสถ่ายดูอ่ะ
อ่า
แม่ลองดูใหม่ครับเอาเอาเอาแบบนี้แม่
เอาลูกอย่างเงี้ยเออเห็นเห็น
อ่าเดี๋ยวถ่ายรูปเขาก่อนพี่หมอถ่ายแป๊บนึงครับ
มามามาบ้าสถ่ายรูปแป๊บก่อน
อาจารย์เข้าไปรูปก็เลยครับได้แล้วหนึ่งสองสามครับ โอเคครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่ปั๊บ
แกง่วงอยู่นั่น
อ๋อเอาเชือกไว้ข้างล่าง
อืม
พอดึงเชือกเชือกก็จะดัน
พอดี พอดี
สดหน่อยนะ
พอดี
เดี๋ยวเอาลูกนี้แม่ใกล้ดิครับเดี๋ยวเพิ่งนึงครับแม่
ได้เพิ่งนะ ยืนยันยืนยันก่อน
เออใช่แต่
แล้วก็ใส่ไปปั๊บแล้วก็กระตุกเชือกนะครับกระตุกเชือกกระตุกเชือกปั๊บปั๊บเออตบมือ เออเอาดิเอาดิ
ฝีมือ
โอ้สุดยอดมากแม่
คนจีนมาเอาเมียสีพะเยานี่นะ
โอ้คนคนจีนมาเอาเมียอยู่พะเยา
เนี่ยมึงไปเหนือเลยนะนายบ้า
คนจีนเนี่ยมามาเอาเมียที่พะเยาเลยเผยแพร่อันนี้เอาไว้
เขาคนคนละปาง คนละปางนะเจ้า
แปดสิบบาท
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ตาเขาถ่ายรูปกับ
อ่าถ่ายแล้วว่ะ
มามามาตามาไอ้บ้าถ่ายรูปกับตาหน่อย
ยายยาย
ตายายฮะ
พี่สีมาด้วยดิ
พี่สี
พี่สี
จังหวัดพะเยาครับ
อะไรพี่สี
อยู่กลางเลย
อ่านี่ตอนตอนนี้
ยิ้ม
ครับ
อยู่ในยูทูบหมดอะมือเนี่ย
สวัสดี ที่พะเยาค่ะมาหาหลังสวนค่ะ
ทีมงานใหญ่เหมือนว่า
มาหาที่หลังสวน แล้วก็พามาเอา
หลังสวนแต่แต่อยู่เหนือ
แม่เดี๋ยวใครอยากรู้ว่า ชื่อหลังสวนเนี่ย มาได้ยังไง แล้วทำไมมาอยู่ภาคเหนือ เดี๋ยวต้องติดตามของช่องมาทะเลนะคะ
ได้คำตอบแล้ว
ให้คำตอบไปแล้วค่ะ
ไปบ้านมันถ่ายรูปให้ตาหน่อย
เข้ามาด้วยเข้ามาเข้ามาเรียนเข้ามาด้วย
มาด้วยมายันมา
ยันแล้ว
สายแบบที่รัก
ได้ค่ะแนวตั้งแนวนอนนะคะพี่บอยสอง
ครับได้ครับ สามสอง
อยากไปแอวเมืองเหนือโดยเจ้า
สามสอง
มาเปิดเจ้า
ลูกฮะ
อยู่กับเมืองกล้อง
สาม
พูดได้กะ
สอง
พูดได้
มอดอู้กับเมืองได้กะ
ได้
โอเคครับ
อู้กับเจ้า
ปูจ้างปันได ปันได
ปันได้แค่แหละ
อ้าวปูบ่จ้างมันบ่แล้วเนาะมันต้องบ่จ้างปันได
ครับผมแป้งก็ขอบคุณมากครับปลอดภัยทุกคนนะใหญ่ให้
ครับเดี๋ยวเดินทางกลับแล้วครับ
ยันไว้เจอ มึงขึ้นไปเทพมึงโทรหาพี่นะเบอร์นั่นแหละเบอร์ที่พี่โทรหามึงอ่ะ
เฮ้ยไปเที่ยวเดี๋ยวไปหาไอ้หมูหน่อย
ไปก่อนก็ไปยัน
ก่อนก็ไปนะ
ขุนเข่าไร้น้ำใจนี่เห็นไหมมีแต่แฟนคลับหลังสวนทั้งนั้นเลยเนี่ย
อ๋อแฟนคลับถามมา
ใช่ค่ะ
ภาคเหนือทั้งภาค
ยืนยันให้หน่อยนะคะ ว่านี่คือหลังสวนจริงๆ บางคน
อันเนี้ยหลังสวนพันยุทธภูมิ แต่ถ้ามีหลังบ้าน อีกคนนึง คู่แฝดไหนไปหลังบ้านไปไหนแล้วก็
หลังบ้านอยู่ในรถแล้วครับ
หลังบ้านหลังบ้านอยู่หลังบ้าน
ไป
เออไป
โอเคค่ะ ถามพี่หลังสวนให้หน่อยครับทำไมสมัยนี้
พวกเขาปลูกหญ้าด้วย
มีแต่ขุนเขาถูขี้ไข่
บอกว่ามวยสมัยนี้กับสมัยที่ต่อยมันไม่เหมือนกัน ทุกวันสมัยไอ้ยันมันต่อยมวยเนี่ยมันตีมันไม่ได้ตีธรรมดามันเด้ง มันโดดเด้งตีมันถึงจะเห็นแต่ไอ้มวยทุกวันนี้มันแบบยกขึ้นไปแล้วถูเฉยๆเขาเรียกว่า ขุนเข่าถูขี้ใครอย่างนี้เขาพวกขุนเข่าเด้งตีอ่ะ ไอ้ยันมันเขาเห็นเลยถ้าจับถ้ามันเด้งได้มาไหลนะเสร็จ ไอ้ยันมันเด้งมาไหลได้ก็เสร็จ ก็ดีใจนะ นักมวยเวลาเจอกันก็จะรักกันแบบเนี้ย
ครับ
ทั้งที่เราบางทีไม่ได้สนิทกันแต่รู้ว่าเป็นนักมวยก็เจอกันก็จะรักกัน
ใช่
อืม
ครับสวัสดีครับมาเยี่ยมหลังสวนพระยุทธภูมิสทยันขุนเข่าไร้น้ำใจครับสวัสดีครับ